จังหวัดตรังมีแนวโน้มการระบาดของโรคโควิด -19 ลดลง ซึ่งมีแนวโน้มเข้าสู่โรคประจำถิ่นตามค่าเป้าหมายที่กำหนด
นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าการระบาดของโรคโควิด -19 จังหวัดตรังมีแนวโน้มการระบาดลดลงอัตราป่วยตายเท่ากับร้อยละ 0.19 ซึ่งมีแนวโน้มเข้าสู่โรคประจำถิ่นตามค่าเป้าหมายที่กำหนดนอกจากนี้จังหวัดตรังยังมีเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีภาวะปอดอักเสบในกลุ่มที่ใส่ท่อช่วยหายใจและให้ออกซิเจนอย่างเพียงพออย่างไรก็ตามปัจจุบันประชาชนให้ความสนใจในการรับวัคซีนเข็ม 3 น้อยลงโดยฉีดได้เพียงร้อยละ 21.09 เมื่อเทียบกับเป้าหมายเช่นเดียวกับกลุ่ม 608 ที่ให้ความสนใจมารับวัคซีนน้อยลงเมื่อเทียบกับ 2 เข็มแรกซึ่งอาจทำให้อัตราป่วยตายยังคงสูงในผู้สูงอายุโดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีอายุ 80 ปีขึ้นไปจังหวัดตรังจึงได้เร่งรณรงค์การฉีดวัคซีนในกลุ่มนี้โดยใช้มาตรการพาเข็มไปหาแขนมาตรการบุกเคาะประตูบ้านและอื่นๆอย่างต่อเนื่องยศพร อัคไกรศรี สวท.ตรังรายงาน